สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิ้นอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงค่ะ วันนี้นะคะมิ้นจะพามาดูนี่เลยตัวนี้นะคะเป็นตัว เอ่อกระบะสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นสปอร์ตนะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาดูรายละเอียดกันว่าแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ หน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยเราได้ใส่ชุดเป็นชุดแรปเตอร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็มา เอ่อจะมาแบบนี้นะคะ ด้านล่างแบบนี้นะคะ ชุดแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่นะคะกระจังหน้า FORD ทรงแรปเตอร์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ สีขาว สาม จุดด้านบนตรงนี้นะคะอ่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนี้ก็มากับเอ่อชุดของ Raptor นะคะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ ใส่มาเพื่อให้รับกับแม็กและยางนะคะ ที่เปลี่ยนมาเนาะ แม็กเนี่ยจะเป็นลายนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ ก็เป็นลายยอดฮิตของกระบะนะคะ แล้วก็ใส่ยางนะคะดีเซนตินะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยอ่ะถัดมาค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ภายในเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวสปอร์ตอ่ะแล้วก็ภายในกว้างขวางมากๆนะคะ ด้านหลังของตัวสปอร์ตเนี่ยจะมีแอร์หลังด้วย นะคะอ่ะแล้วก็ที่เห็นนะคะสีน้อง เป็นสีมะม่วงอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะเราได้ทำการแรปสติกเกอร์รอบคันให้กับคุณลูกค้านะคะ โดยสีเดิมเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้สีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็แรปให้ลูกค้าทั้งคันไปเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยได้ใส่กันชนเหล็กแบบนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะกันชนเหล็กใช้งานได้จริงนะคะอ่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วย ไฟส่องสว่างตรงป้ายด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้แรปสติกเกอร์รอบคันแบบนี้นะคะ ก็โทรมาหามินได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะทักไลน์ inbox Facebook มาก็ได้นะคะ มิ้นยินดีให้คำปรึกษา สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ